แปลกนะแล้วทุกคนวันนี้ครับมาลุยเกมล้อคำนะแต่คราวเนี้ย เราจะมาสร้างเมืองแบบใหญ่ๆบัมบัมเต็มเต็มเต็มแบบตรงนี้เลยโอเคเรามาสร้างบ้านกันตรงนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เอาไปทำธงเชนนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันสูงขึ้นอ่ะ สูงจะเท่าตัวผมจะละ มาถนนมันจะมาไหมตอนเนี้ย เฮ้ยถนนมาถนนมาทุกคน โอ้ไปทำชงเชง เกมนี้ตลกดี ต่างเลยดีเด็ด โอ้โห โอ้โห แต่เราฟรีกันก่อน นี่ครับ บ้านเมืองไม่ค่อยเจริญนะ เอ้า นี่ฟรีเหรอ เอ้ยขอเงินหน่อยทุกคน นี่สิว่าใจดีหน่อย100เอาครับเกรดบ้านเมือง นี่ครับ ไหนอัปเกรดได้อีกนะ เดี๋ยว <laughs> ไอ้นายชายคนนี้ผมรู้ดีเลยว่าใครมาจากเกมอะไรด้วย เกมว่าเกมซอมบี้2เออนี่สร้างได้ เฮ้ย เอาสวยแค่เนี้ย ไม่มี5ชั้นเลยเหรอ เราเปิดใจไกลนี่ดู5ชั้นแล้วนั่นน่ะ โอ้โห เกิน มีด้านดีๆให้สร้างไม่สร้างวะ เอ้ยผม นิ่มเละแน่นอน สร้างตรงนี้ไป <laughs> คือนี่ มาแล้ว ถนนบ้านเมือง แล้วก็อื่น นี่ชงเชงลงมาแล้ว ผมคอมเมนต์หน่อยครับนะว่าชงเชงคืออะไรผมอยากรู้มันจากแต่ที่ผมรู้คือมันน่าจะมาจากเรื่องเบนเทนแน่นอน อยากรู้ว่าชงเชงคืออะไร เอาทำรถแดงชงเชงมาเนี่ยนะ ทำต่อมาโว้ยชั้นมันอะ6 <laughs> ชั้นเลย เฮ้ยบ้านรวยด้วยอ้าวเดี๋ยวนะนี่แกทำต้นไม้เดี๋ยว ช่างมันเดี๋ยวอ้าวอย่า บ้านมึงเจริญว่ะ ไปเอาหลังไม่ไว้มันนี่ อู้หน้าต่างนี่สวย นะดูฝั่งนี้บ้างช่วยกันสแปมใช่ไหมเดี๋ยวเอาให้หลังหนึ่ง สร้างตรงนี้เด็ เอ้ยยังดูเป็นเมืองขึ้นมาหน่อย อ๋อผมรู้แล้วว่าทำไม นะคนจะลองทดสอบ นี่เราอยู่ด้านนี้ ด้านนี้ อ้าวไปด้านนู้น เย้ อ้าวไม่ช่วย โอ้แปลกวะเนี่ยโอ้ เจ็บบ้าเลยเนี่ย แต่ก็สนุกแล้วนะเนี่ย บ้านเมืองเจริญ โอ้อัพตรงนี้บ้าง ไหนแพงที่สุดคืออะไรโอ้ โคตรเจริญอ่ะ ตามไปเร็วๆ โอ้ โห บ้านเมืองเจริญ สร้างใหญ่ๆเลยอ้าวแกจะไปชิดอะไรตรงนู้นทั้งหมดอ่ะ โอ้โหไม่สวยน่ะ เดี๋ยวไหนละจะทำกันนักใช่ไหม ยัดให้ โอ้โห วันนี้เป็นนะ นะครับเมืองนี่คือเมืองที่ใหญ่ที่สุดในเกาะของเราครับ <laughs> จะเรียกว่า เมือง ก็ใช่นะ เนี่ยนะเมืองเลย เนี่ยเมืองใหญ่ๆบุ้มๆเลย โอ้มีเงินครบ1,000ละ สร้างกิจการ อาจจะเยอะ เดี๋ยวยืดมันยืดเดี๋ยวมันยืดเยอะมันยืด ไปเรื่อยทุกคนมันยืดมันเดี๋ยวมันยืดไปเรื่อยนะครับนะทุกคน มันยืดแล้วมันยืด ทำไมมันยืดจังวะ ผมเพิ่งเห็นอะไรที่มันสวยงามขนาดนี้มาก่อนนั่นแหละ โหมันยืดมันโดนเลย โอ้โห โอ้ยยืดอย่างใหญ่เลย โอ้โห อัดซะไม่เหลือเป็นซีให้ละ ไปเราอัดมัน <laughs> เดี๋ยวละเมียนี่มันเกินมาด้วยเดี๋ยวตรงนี้เนี่ยเกินมานะครับนะทุกคน โหโคตรสุดยอดเลย คอมใครแรงนี่ใครแรงใครได้ครับนะแบบ คอมผมมันแรงเลยครับนะมันก็เลยรับ ได้ขนาดนี้ มือถือนี่เละแน่ โห บ้านเมืองนี่อย่างใหญ่เลย มีสงครามตึกทั่วโลก <laughs> โคตรสุดยอดว่ะ โอ้โหบ้านเมืองบ้านเมือง ไหลมาเทมานี่ไหลมาเทมาเลยเนี่ย เขตตรงนี้เต็มละ เฮ้มา ที่กว้างๆ ถูกเราวันตายเลย เหตุบ้านจะเลือกเอินเก น โอ้โห โอ้โห ปั๊มไปเรื่อยเลยทุกคน แต่ว่าเกมนี้ไม่น่ามีนี้นะครับนะ ไม่น่ามีข้อมูลบันทึกไว้นะ เพราะเกมนี้มันไม่มีเล่นคนเดียว โอ้โห โอ้ยังใหญ่ ใหญ่โคตรๆ มาถึงเวลาปลดล็อกอันที่ใหญ่ที่สุดแล้วแหละ ดูมันนะครับ มันจะยาวถึงไหน ดูเลยดูเลยนะครับดูเลยดูเลยโอ้โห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 จะสูงเท่าตึก โอ้โหสูงได้แค่นี้นะ ก็สูงกันอะ โอ้โห ประชากรหนาแน่น นี่ครับ นี่ใส่ไปนี่ยัดไปยัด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 ให้เต็มยัดยัดยัด ยัดให้เต็มยัดให้เต็มยัดให้เต็มแถวนี้ไม่อนุรักษ์เขาฟรี นี่เอา300อัน นี่ครับบ้านเมืองอัปเกรดแล้ว นี่มันเป็น300แล้ว นี่บ้านเมือง300ใส่ยัดไปยัดไปโอ้ ไหว ยัดไปโอ้โห แล้วจะใหญ่กว่าเมืองนี้แล้วเนี่ย ตรงนี้มีอย่างเดียวก็คือช่วยปั๊มนะ เฮ้ยมันไม่มีบ้านเมืองว่ะ ไม่สบายตาเลยว่ะเนี่ยมันต้องก้อนใหญ่เป็น ก้อนแล้วเสริมด้วย3 ล้อเฮ้ยนี่เสริมด้วย3 ล้อ เฮ้ยนี่ใส่เกลือเข้าไปให้มันเค็มด้วยนี่เค็ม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  เค็มเลยนี่ใส่เกลือให้มันเค็มเค็มนะครับนะ โอ้โห คอมจะระเบิดเลย ยัดจนคอมระเบิดอะใครไม่สงสารคอมนะ ผมแนะนำแบบนี้เลยใครไม่สงสารนะ เป็นการสแปมเงินหนึ่งหนึ่งนะโอเคอย่างต่อไปต้อง500ละ500ต้องเป็นหลักละ โอ้โห500นะ500นะทุกคน500 500ถึงก็ใหญ่ขนาดนี้เลย โอ้ ความเจริญสัมผัสได้ถึงที่ นี่ครับผมได้เงินถึงนี่แล้ว ผมนี่อย่างรวยเลย มันจะ มันยังใหญ่กันไปเฮ้ นี่ใหญ่กว่า tower หลายๆ tower แน่นอน เฮ้ แน่มันมีก้อนล้านแน่เนี่ยมันมีล้านเลยเนี่ยมันมี1 ล้านเนี่ย โอ้ ใจเย็นใจเย็น แกซื้อของ เงินรัฐบาลไปไม่ได้เนี่ย โห โหทุกคนทุกคนทุกคน เงินมันปืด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 เลย เดี๋ยวมันเติม ได้แหละ เฮ้ยครับก่อนที่จะเต็มไปด้วยตึกสูงเท่านั้นนะ เฮ้ยครับตึกสูงเต็มเลยโห เฮ้ยใจเย็นใจเย็น ตึกสูงเต็มแล้วรัฐบาลเขาจะตัดเลย สูงกว่าภูเขาเนี่ย โอ้ นี่มันไอ้พวกรักธรรมชาติแบบ1,000,000%เลยนี่หว่า รักแบบเผาป่าทิ้งอ่ะเนี่ย รักจนเผาป่าทิ้งอ่ะ เหมือนทำเป็นของเล่นอ่ะ ทำเป็นของเล่นอ่ะ น่ะบ้านเมืองเจริญเกินไปน่ะ นะ บ้านเมืองเจริญเกินไปโอ้ โห ทุกคนผมจะไปเติมเกาะนั้นจะทำนะ เฮ้ย เดี๋ยวภาพนี้มันเป็นของ น้ำไหลของ Blox Fruits ไม่ใช่เหรอ เก็บ ทำไมไม่ใช่คนเดียวไม่ใช่วันนี้ บ้านใจไม่ได้เป็นคนเดียว เติมให้เต็มเลย เติมซะว่าเงินหมดเลยครับนั่นทุกคน ไม่มีตึกไหนสูงเท่าฉันเลยผมขอโทษเลย โอ้โห โห นี่ครับยัดให้เต็มเลย คอมเถื่อนนี่ว่า ก็เถื่อนอ่ะคอมอ่ะ เอา โอ้โห โคตรเถื่อนนะทุกคน เดี๋ยวนี่เติมไปเรื่อยๆเลย เมืองเต็ม <laughs> อยู่ตรงนี้เต็มแล้วครับ มีเงินเป็น ก้อนมะนาวเลย <laughs> โอ้มาเป็นก้อนมะนาวเลย ก้อนหนึ่งใหญ่อะ สวบทุกเกาะอะ นั่นแหละทีนี้ผมจะมาสร้าง ขอบเขตทำนะเฮ้ย เอาใหญ่ๆเลย แล้วผมจะมาสร้างแบบใหญ่ๆเบิ่มมือนะ โอ้ โห ผมเห็นเป็นชั้นๆเลย โอ้โห โหโคตรใหญ่ นี่นี่นี่ นี่นี่ยังใหญ่อ่ะ ใครเป็นสายสร้างนะ ชอบอ่ะ นี่นี่เลย เอ้ยนี่เลยนี่เลย นี่นี่นี่ บ้านเมืองอย่างใหญ่ แถมเหลี่ยมด้วย ปั๊มเงินรัวๆ นี่นี่นี่ โอ้แหลกกับภาพสวยมันเริ่มแล้วทุกคน ผมเริ่มมีความรู้สึกว่า คอมผมจะแหลก เฮ้ย ทุกคน ไอพี่ตกทุกคน ดูจากน้ำเลย น้ำไม่ลื่นนะทุกคน เฮ้ยนี่ลื่นละลื่นละ รวย เฮ้ยครับเอ้ย นี่นี่ รวย รวยรวยมาก ต้องมีเงินขนาดไหนถึงจะสร้างได้ขนาดเนี้ยน่ะ คนรวย อะไร ใครที่อยากเล่นก็เล่นได้นะครับนะ เดี๋ยวผมจะต้องไปหาชื่อเกมก่อน โอเค ไว้สำหรับเพียงเท่านี้นะครับนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วย กดนะ ไม่งั้นเละได้ เสียงเกมนี้โคตรดัง เอาล่ะ บ๊ายบาย